สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานรายงานตั๋วครับผม วันนี้ครูหนานอยู่ที่บ้านแม่ตืนนะครับ วันนี้จะมาทำบุญ 100 วันหื้อป้อเติงแสนยองนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอย่างพ่อง เดี๋ยวไปชมกันครับ ครูหนานจะปาไป ในนี้เปิ้นจะโกนขนมป๊าดครับ ไปกับครูหนานครับผม อันนี้นะครับ ตี้เฮาจะตานหื้อป้อเติงเนี่ย มีรสนี่กั๋นเน่อ อันนี้ นี่ครับ นี่ครับ ตานหื้อตาเน่อ ตาเน่อ ผ่อทุกสิ่งทุกอย่างมีนี่หมดนะครับ ตี้เฮาจะกิ๋นจะตานนะ นี่มีหมดนะครับ นี่เฮาจะตานหื้อป้อเติงหมดเน่อ คนเฮาจะธรรมดานะครับ นี่จากบ่าป๊าวจะอี้นะ เดี๋ยวมันจะก๋ายเป๋นขนมป๊าดเน่อ
แล้วใบเตย น่าอยู่บนแฮนด์
น้ำใบเตยเฮาซ้ำมีฮะ มี ปานนี้ใบเตยไหน นี่
เสียแล้วนะ
มันเป๋นพรีเซนเตอร์ที่ครูจะถ่าย แก นี่ พรีเซนเตอร์มันต้องงามสิ เอ๊ะ มันจะมาให้มาดีนะ
วิถีบ้านเรานะคะไม่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงของเทคโนโลยีนะคะ
เนี่ย
ใช้มือนี่แหละค่ะ บีบคั้นน้ำกะทิดีที่สุดเลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะปกติน้ำกะทิมันจะฉ่ำนะคะ แต่ตอนนี้มันจะแห้งแล้วค่ะ เพราะว่าเราขูดมะพร้าวเองนะคะ แล้วก็เรามาคั้นเองด้วยนะคะ
ปอครับ
ถ่ายตี้บ้านทำหมด บอกว่าสามคนทำได้อย่างไร ยาหน่อย 3 เดือน เจ้าแต่ว่าเกี้ยว
ถ้ามีป๋านี่บ่ได้กิ๋นขนมป๊าดได้บอกกั๋นเน่อ นี่ นั่นอยู่ตี้ป๋าเฮาเนี่ย
ป๋า
มันมีตี้ไหนครับ เนี่ย ขนมจากเป๋นน้ำอะ สามารถเอามาใส่ถาดได้อะ แม่นเนาะ เออ มันมีนะ ให้มันได้พยายามมาได้เน่อ เนี่ย แล้วหับเจ้าฮู้นะ ใส่อย่างเป๋นอย่างนะ
ประเดี๋ยวนี้กำแรกจะมาตวงมันแบบตวง
<laughs> เขาคือถึงนั้นตอนเขาเป็นเขาบวชพระน้อยจ้ะ
แต่ก่อนสมัยไม่ด้ามนี่มันต้องเป็นจิตใจมันมาต่อเปล่าย่ะ มันอู้มันโอ้ยจะตายแล้ว
ต้นเปล่า มันจะต้นต้นนะ
นี่ มันมีที่ไหนแล้วครับที่ว่าขนมเป็นน้ำแล้วก็จะทำเพื่อเป็นใส่ถาดได้นะต้องดูขั้นตอนต่อไปครับ นี่ มันอยู่ที่แม่ครัวเก๊าเนี่ย ครับเนี่ยจะเป็นน้ำตะกี้นะมันเดี๋ยวนี้ละมันนะนี่ เริ่มข้นแล้วนะนี่
เสียงนี้เสียง
เนี่ยเป็นห้อง
เออ โอ้ไปเลย
นี่ครับ ฟังแม่กลัว เขานี่
พยายามเด็กที่นะ
เฮ้ยพี่แขนถ้ามันมีป่าเนี่ยถ้ามันมีเนื้ออันนี่นะ
มันมีการเกิดคนเลยเนาะ
ไม่ให้ฟังเนอะไม่ให้เนอะถ้าไม่ให้ฟังนี่ฟังเลยเนี่ยเอาเจ้าแปะเขาไปไหนเอามาคนขนมปาดไปไหน จะไปหายที่ไหน โอ้ป่าเขาเป็นคนดีจะตายเนาะ ไม่ได้เขาแค่หัวอย่างว่าไปฟังเขา <laughs> เนี่ย พี่น้องทั้งหลายฟัง อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าในการที่เขาโกนขนมปัดด้วยกันอู้กันไปนะครับพี่น้องทั้งหลายมันอยู่ที่การรักษาตัวครับนี่
หมาเออหมา
75ยังรอเหมือนเดิมเนี่ย
เฮ้ย เด้อผ่านโทรศัพท์เฮาซ้ำใส่ปิ๊งอ่ะ
ไม่เป็นไรมันก็ ไม่
ดีนะป่าเอาเป็นคนดีไปได้นะมันจะทำอันนี้มัน เอาสัก3 คนได้เนาะป่าเนาะ ป่าว่าเมาอ่ะลูกมาแล้ว จ้ะฮัลโหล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  มาป่าเฮาแล้วพัด เขาจะไปได้ยอมมาป่าเฮาเนี่ย นี่
ขยับได้ไหม ได้เลย
นี่ครับ จากที่เป็นน้ำตะกี้พอเตอร์ประเดี๋ยวเนี่ย
เป็นอะไรอย่างนี้
เป็นในหยั่งนะประเดี๋ยวเนี่ย นี่ฮะเป็นห้องขนมปาดครับเนี่ย นี่
เดี๋ยวขนมครกอยู่ในขนมปาก
มาข้อง่ายๆนะเข้าใจไหม นี่ครับเป็นห้องเนี้ยเนี่ยครับครับ นี่
ตอนกินขนมปังจริงนะ
นี่
คนโก้นี่
นี่ครับเป็นห้องขนมปาดครับ นี่มันต้องใส่อีกก่อน
เอ มันต้องไก่อีกอ่ะ
นี่ เดี๋ยวถ้ามันแข็งแล้วเดี๋ยวไปเอาไปตัดครับเป็นห้องขนมปาดครับ ปาดหมายถึงตัด
โอ้มันแล้วมันอันนี้ก้นดูตรงมันดำ
นี่อันเนี้ยแม่เลี้ยงเนี่ยมัน ต้องใส่ก้นตัวนะมันมาล้ำนะใส่ก้นตัว
ใส่ก้นนม ก้นมาใส่มันมายาย
<laughs> เนี่ยครับเป็นห้องขนมปาดครับนี่ นี่ นี่ครับจากเป็นน้ำตะกี้ครับบัดเดี๋ยวนี้ นี่
มันเย็นกันนะ
นี่
พอกินขอบข้าง พอเอาถ้วยมาตักขอบข้างก่อน
เอาเลยนะนี่